สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นเอามาฝากกันเช่นเคยนะครับ วันนี้หัวข้อว่าศีลห้าคำว่าห้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงตัวเลขหรือว่าเลขห้าไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงเสียงหัวเราะมากกว่าฮ่าฮ่าฮ่าประมาณนี้แหละครับ ทักษินาโทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิทนาทรนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เมกา สุมิจฉาเจรจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พิธาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุดาเกยุระชะชะปะวินทะไถนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ